คุณเคยเหนื่อยกับปัญหาการเปิดบัญชีการซื้อขายที่ยากเกินไปไหม ผมรู้คุณเบื่อ ผมก็เบื่อ แต่เราแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คุณแล้ว ไม่เชื่อไปดูพร้อมกัน ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ v trade dot com อ๋อ แล้วอย่าลืมเติม S หลังคำว่า trade ด้วยนะ คลิกที่ปุ่ม Sign up จากนั้นกรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วน กดยอมรับข้อตกลง แล้วคลิกที่ปุ่ม Register เข้าไปที่อีเมลของคุณเพื่อกดยืนยันการใช้อีเมลนี้ การลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นไปคลิกที่ปุ่ม Return to Login ลงชื่อเข้าใช้งานด้วย ไอ ดี และ Password ของคุณ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open New Account เพื่อเปิดบัญชี เอ็ม ที โฟร์ ของคุณ เลือกประเภทบัญชีและ Leverage ที่คุณต้องการได้เลย จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open New Account อีกครั้ง ยินดีด้วย คุณเปิดบัญชีกับ V-TRADES สำเร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่นำรหัส เอ็ม ที โฟร์ ของคุณไปเริ่มต้นเทรดกับเราได้เลย เห็นไหม เพียงไม่กี่ขั้นตอนภายในหนึ่งนาที คุณก็เปิดบัญชีกับเราเสร็จแล้ว